สวัสดีค่ะ ก่อนที่คุณจะคิดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตัวเอง ดิฉันอยากให้คุณหยุดฟังสักครู่ค่ะ คุณอาจเคยซิทอัพวันละเป็นร้อยครั้ง อดอาหาร กินผักกับน้ำเปล่า เดินหรือวิ่งจนเหนื่อยแทบหมดแรง แต่พุงก็ยังไม่ยุบใช่ไหมคะ เหตุผลไม่ใช่เพราะคุณไม่พยายาม แต่เพราะคุณกำลังสู้กับศัตรูผิดตัวค่ะ คนส่วนใหญ่มองว่าพุงก็คือไขมัน เป็นพลังงานสะสม แค่เผาให้หมดก็จบ แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ ไขมันที่คุณบีบได้ ที่นิ่ม ที่เด้ง ที่อยู่ใต้ผิวหนัง แทบไม่อันตรายเลย สิ่งที่อันตรายจริง ๆ คือไขมันที่คุณบีบไม่ได้ มันซ่อนอยู่ลึกในช่องท้อง รัดตับ กดตับอ่อน และค่อยๆทำลายหัวใจของคุณ มันมีชื่อว่า Visceral Fat สิ่งที่น่ากลัวคือ คุณอาจผอมที่แขน ผอมที่ขา หน้าเรียว แต่ภายในกลับมีไขมันชนิดนี้สะสมอยู่เต็มไปหมด ภาวะนี้เรียกว่า ผอมข้างนอกแต่อ้วนข้างใน และในหลายกรณีมันอันตรายกว่าคนอ้วนซะอีกค่ะ แต่ข่าวดีคือ แม้ Visceral Fat จะเป็นไขมันที่อันตรายที่สุด มันกลับเป็นไขมันที่เผาได้ง่ายที่สุด ถ้าและเฉพาะถ้าคุณรู้ รหัสชีวภาพที่ถูกต้อง วันนี้ดิฉันจะพาคุณไปรู้จักวิธีแบบญี่ปุ่น ที่ใช้สีจากผักบางชนิด สารสำคัญในชา และกฎการเคลื่อนไหวหนึ่งข้อ ซึ่งมีงานวิจัยพบว่าสามารถลดไขมันในช่องท้องได้เกือบครึ่งหนึ่งภายในเวลาเพียง 2 เดือน ก่อนที่คุณจะกลับไปซิทอัพหรืออดอาหารอีกครั้ง ขอให้ฟังต่ออีกนิดนะคะ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยิน อาจเปลี่ยนวิธีที่ร่างกายคุณเผาไขมันไปตลอดชีวิตค่ะ
ก่อนที่เราจะพูดถึงวิธีลด ดิฉันอยากให้คุณเข้าใจสิ่งหนึ่งให้ชัดก่อนค่ะ ไขมันในร่างกายไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด ไขมันที่แขนที่ต้นขาหรือใต้ผิวหนังทั่วไปนั้น เป็นไขมันชนิดหนึ่งที่เรียกว่า subcutaneous fat หน้าที่หลักของมันคือเก็บพลังงาน มันค่อนข้างนิ่ง ไม่ค่อยสร้างปัญหา และส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับเรื่องรูปร่างมากกว่าสุขภาพ แต่ไขมันในช่องท้องไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ ไขมันชนิดนี้ไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ มันมีชีวิตชีวาทางชีวภาพสูง และทำงานเหมือนต่อมฮอร์โมนมากกว่าไขมันธรรมดา มันปล่อยสารอักเสบออกมาอย่างต่อเนื่อง รบกวนสมดุลฮอร์โมน และค่อยๆทำให้ร่างกายดื้อต่ออินซูลินโดยที่คุณไม่รู้ตัว
ถูกต้องครับ ไขมันในช่องท้องหรือ visceral fat เป็นเนื้อเยื่อที่มีการเผาผลาญและการสื่อสารกับอวัยวะอื่นตลอดเวลา มันเกาะอยู่รอบตับ ตับอ่อน กระเพาะอาหาร และลำไส้ เมื่อมันสะสมมากขึ้น มันจะหลั่งสาร inflammatory cytokines ที่ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นรากฐานของโรคหัวใจ เบาหวานชนิดที่ 2 และความผิดปกติของหลอดเลือดครับ สิ่งที่น่ากังวลคือ คนจำนวนมากไม่มีน้ำหนักเกิน แต่กลับมีไขมันชนิดนี้สูง ภายนอกดูผอม แขนขาเล็ก แต่ภายในอวัยวะกลับถูกห่อหุ้มด้วยไขมันที่เป็นพิษต่อระบบเผาผลาญครับ
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีไขมันชนิดนี้หรือไม่ ดิฉันอยากให้คุณลองยืนตรง แล้วแตะที่หน้าท้องของตัวเองค่ะ ถ้าหน้าท้องนิ่ม บีบแล้วเด้งได้ ส่วนใหญ่นั่นคือไขมันใต้ผิวหนัง แต่ถ้าหน้าท้องยื่นออกมา แข็ง แน่น และรู้สึกเหมือนมีแรงดันจากด้านใน นั่นคือสัญญาณของไขมันในช่องท้อง ความแข็งนั้นไม่ใช่กล้ามเนื้อค่ะ แต่เป็นแรงดันจากไขมันที่ดันผนังหน้าท้องออกมา และในทางการแพทย์ เรามักพูดกันว่า นี่คือช่วงที่ตับกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือค่ะ
ใช่ครับ และนี่คือเหตุผลที่ไขมันชนิดนี้ถูกเปรียบเหมือนปรสิต มันไม่ได้แค่เกาะอยู่เฉยๆ แต่มันใช้การอักเสบเป็นอาหาร ยิ่งร่างกายมี oxidative stress มากเท่าไหร่ ไขมันชนิดนี้ก็ยิ่งเติบโตเร็วขึ้นเท่านั้น ดังนั้นถ้าเราอยากลดมันจริง ๆ เราไม่สามารถมองแค่เรื่องแคลอรี่ หรือการออกกำลังกายอย่างเดียวได้ เราต้องย้อนกลับไปดูว่าอะไรเป็นตัวหล่อเลี้ยงมันตั้งแต่ต้นครับ
และนั่นคือประเด็นสำคัญของเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะถ้าคุณเข้าใจว่ามันเติบโตจากอะไร คุณจะรู้ทันทีว่าเราควรตัดวงจรของมันตรงไหน และทำไมวิธีแบบญี่ปุ่นถึงเน้นไปที่บางสิ่งที่หลายคนมองข้ามไปโดยสิ้นเชิง
ตอนนี้เรารู้แล้วว่าไขมันในช่องท้องไม่ใช่ไขมันธรรมดา คำถามต่อไปคือ มันเติบโตได้อย่างไร และทำไมบางคนถึงมีมันมากกว่าคนอื่น ทั้งที่กินพอๆกันหรือดูไม่อ้วนเลย ดิฉันอยากให้คุณนึกภาพร่างกายเหมือนเครื่องยนต์ค่ะ เครื่องยนต์ที่ทำงานหนักเกินไป เป็นเวลานานจะเกิดความร้อนสูง และสุดท้ายก็เกิดสนิม ในระดับเซลล์ สนิมนั้นมีชื่อว่า oxidative stress มันคือภาวะที่ร่างกายมีอนุมูลอิสระมากเกินไป เซลล์ถูกทำลายอย่างช้าๆ และนี่คือสภาพแวดล้อมที่ไขมันในช่องท้องชื่นชอบที่สุด มันไม่ได้แค่ทนได้ แต่มันเติบโตได้ดีในภาวะนี้
ถูกต้องครับ Oxidative stress เกิดจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นการกินพลังงานเกินเรื้อรัง น้ำตาลสูง ไขมันคุณภาพต่ำ การนอนน้อย ความเครียด หรือการอักเสบสะสม เมื่อภาวะนี้เกิดขึ้น เซลล์จะส่งสัญญาณผิดพลาดทำให้ร่างกายเปิดโหมดสะสมไขมัน โดยเฉพาะในบริเวณอวัยวะภายใน ไขมันในช่องท้องจึงไม่ใช่ผลลัพธ์ของแคลอรี่อย่างเดียว แต่มันคือผลของสภาพแวดล้อมภายในร่างกายที่เอื้อต่อการอักเสบครับ
นี่คือเหตุผลที่หลายคนลดอาหาร ลดแคลอรี่ แต่พุงแข็งๆ กลับไม่ยอมยุบ เพราะคุณอาจกำลังลดพลังงาน แต่ยังไม่ได้แก้สภาพแวดล้อมที่เลี้ยงไขมันชนิดนี้อยู่ ถ้าเราต้องการลดมันจริงๆ เราต้องเริ่มจากการลด oxidative stress ให้ได้ก่อน และวิธีที่ทรงพลังที่สุดวิธีหนึ่ง ไม่ได้มาจากยา แต่จากสีของอาหารที่คุณกินในแต่ละวันค่ะ
ในทางชีววิทยา สารที่ช่วยจัดการกับ oxidative stress ได้ดีมาก คือกลุ่มสารที่เรียกว่า Carotenoids สารกลุ่มนี้เป็นเม็ดสีตามธรรมชาติที่ให้สีส้ม สีแดง และสีเขียวเข้มในผักและผลไม้ พวกมันทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหาย มีการศึกษาจากประเทศญี่ปุ่นแบบ Double Blind ที่น่าสนใจมาก โดยให้ผู้เข้าร่วมเพิ่มการกินผักที่อุดมด้วย Carotenoids เช่น แครอทและ cabbage เป็นระยะเวลาประมาณ 8 สัปดาห์ ผลที่พบคือ ระดับ Oxidative Stress ลดลง และที่สำคัญคือมีการเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของยีน ยีนที่เกี่ยวกับการเผาไขมันถูกเปิดขึ้น ขณะที่ยีนที่สะสมไขมันถูกกดลง
ผลลัพธ์ที่ได้คือ ไขมันในช่องท้องลดลงอย่างมีนัยสำคัญ โดยที่ไม่ได้บังคับให้คนเหล่านั้นอดอาหารอย่างรุนแรงเลย นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญค่ะ เพราะมันหมายความว่าการลดไขมันในช่องท้อง ไม่ได้เริ่มจากการกินให้น้อยที่สุด แต่เริ่มจากการกินให้ถูกชนิด และนั่นพาเราไปสู่คำถามถัดไปว่า ถ้า Carotenoids สำคัญขนาดนี้ เราควรกินอย่างไร กินแบบไหน และควรหลีกเลี่ยงอะไร เพื่อไม่ไปเลี้ยงไขมันในช่องท้องโดยไม่รู้ตัว
เมื่อเรารู้แล้วว่า Carotenoids คือหนึ่งในกุญแจสำคัญในการลด oxidative stress คำถามต่อมาคือ เราจะใช้ความรู้นี้ในชีวิตจริงได้อย่างไร ดิฉันอยากบอกว่าหลักการนี้ง่ายกว่าที่คิดมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องการนับแคลอรี่ ไม่ใช่การอดอาหาร และไม่ใช่การกินให้น้อยที่สุด มันคือการเลือกสีของอาหารในจานของคุณค่ะ
ใช่ครับ ถ้ามองจากมุมชีววิทยา อาหารที่มีสีจัดตามธรรมชาติ โดยเฉพาะสีส้ม สีแดง และสีเขียวเข้ม มักอุดมไปด้วย Carotenoids ซึ่งช่วยลด oxidative stress และลดสภาพแวดล้อมที่ไขมันในช่องท้องต้องการ ในทางตรงกันข้าม อาหารที่มีสีอ่อน สีออกน้ำตาล หรือสีเบจ มักผ่านกระบวนการแปรรูป มีใยอาหารต่ำ และกระตุ้นการอักเสบได้ง่าย ซึ่งเป็นเหมือนการให้อาหารกับไขมันในช่องท้องโดยไม่รู้ตัวครับ
ลองสังเกตจานอาหารของตัวเองดูนะคะ ถ้าในจานมีแต่สีขาว สีน้ำตาล หรือสีเหลืองอ่อน เช่น ข้าวขาว ขนมปัง เส้นพาสต้า แครกเกอร์ นั่นคือจานที่กำลังเลี้ยงไขมันในช่องท้อง แต่ถ้าในจานมีสีส้มจาก sweet potato สีแดงจาก bell pepper สีเขียวเข้มจาก spinach หรือสีเหลืองเข้มจากสควอช จานนั้นกำลังส่งสัญญาณให้ร่างกายเผาไขมันค่ะ หลักการนี้ไม่ได้บอกให้คุณเลิกกินทุกอย่างที่คุณชอบ แต่บอกให้คุณเพิ่มสิ่งที่ถูกต้องเข้าไป และเมื่อสีในจานเปลี่ยน สัญญาณชีวภาพในร่างกายก็เปลี่ยนตาม
สิ่งที่น่าสนใจคือ งานวิจัยหลายชิ้นพบว่า การเพิ่มผักที่มี Carotenoids เข้าไปในมื้ออาหาร สามารถลดไขมันในช่องท้องได้ แม้ปริมาณพลังงานรวมจะไม่ได้ลดลงมากนัก นั่นหมายความว่า ร่างกายตอบสนองต่อคุณภาพของอาหาร ไม่ใช่แค่ปริมาณครับ เมื่อ Oxidative Stress ลดลง ระบบเผาผลาญจะเริ่มทำงานได้ดีขึ้น และไขมันในช่องท้องจะค่อยๆ ถูกดึงมาใช้เป็นพลังงานมากขึ้นตามธรรมชาติ
ดังนั้น หากคุณจำอะไรจากช่วงนี้ได้เพียงอย่างเดียว ดิฉันอยากให้คุณจำคำนี้ไว้ค่ะ กินตามสี ถ้าอาหารดูจืด ไม่มีสี มันอาจกำลังทำร้ายคุณอยู่ โดยที่คุณไม่รู้ และเมื่อคุณเริ่มเลือกสีของอาหารได้ถูกต้องแล้ว ยังมีอีกหนึ่งตัวช่วยที่สำคัญมาก ซึ่งไม่ได้อยู่ในจาน แต่อยู่ในแก้วที่คุณถืออยู่ทุกวันค่ะ
เมื่อคุณเริ่มเลือกสีของอาหารได้ถูกต้องแล้ว ดิฉันอยากให้คุณหันมาดูสิ่งที่คุณดื่มในแต่ละวันค่ะ เพราะมีเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่เหมือนกุญแจเปิดประตูให้ไขมันในช่องท้อง ถูกดึงออกมาใช้เป็นพลังงาน หลายคนเคยได้ยินว่าชาเขียวช่วยเผาไขมัน แต่ก็คิดว่าเป็นแค่คำโฆษณา ความจริงคือ ชาเขียวไม่ได้ทำงานแบบลอยๆ และถ้าดื่มผิดวิธีมันอาจไม่ช่วยอะไรเลย
ถูกต้องครับ ชาเขียวมีสารกลุ่มโพลีฟีนอลส์อยู่จำนวนมาก โดยสารที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในการลดไขมันในช่องท้องคือ EGCG กลไกของมันน่าสนใจมากครับ เพราะมันไม่ได้แค่กระตุ้นการเผาผลาญ แต่ยังช่วยจัดการกับกระบวนการดูดซึมไขมันตั้งแต่ต้นทาง EGCG ช่วยกระตุ้นระบบประสาททำให้ร่างกายเพิ่ม Fat Oxidation หรือการเผาไขมัน ขณะเดียวกันมันยังยับยั้งเอนไซม์ไลเปสซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ใช้ย่อยไขมันจากอาหาร เมื่อเอนไซม์นี้ถูกยับยั้ง ไขมันบางส่วนจะไม่ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายครับ
ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ คาเฟอีนในชาเขียวเหมือนการเร่งเครื่องยนต์ให้ติด ส่วน EGCG คือการเปิดถังเชื้อเพลิงให้ร่างกายดึงไขมันออกมาใช้ ทั้งสองอย่างทำงานร่วมกัน และนี่คือเหตุผลที่ชาเขียวมีผลต่อไขมันในช่องท้องจริง มีการศึกษาทางคลินิกแบบ Randomized และ Double Blind พบว่าการดื่มชาเขียวที่มี EGCG สูงต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์ สามารถลดไขมันในช่องท้องได้อย่างมีนัยสำคัญ
แต่มีข้อผิดพลาดที่พบบ่อยมากครับ หลายคนเลือกดื่มชาเขียวขวดสำเร็จรูปที่มีน้ำตาลสูง ซึ่งในทางสรีรวิทยาแล้ว น้ำตาลจะเพิ่มภาระให้ตับ และยิ่งกระตุ้นการสะสมไขมันในช่องท้องมากขึ้น หากต้องการผลจริง ควรเลือกชาเขียวชนิดที่ได้ใบชาทั้งใบ เช่น Matcha หรือเซนชะ เพราะการบริโภคทั้งใบทำให้ได้รับ EGCG ในปริมาณที่สูงกว่าชาเขียวแบบซองทั่วใบอย่างชัดเจน
เพียงแค่เปลี่ยนเครื่องดื่มหนึ่งแก้วต่อวัน จากกาแฟแก้วที่2หรือเครื่องดื่มหวาน มาเป็นชาเขียวแบบไม่เติมน้ำตาล ก็สามารถเปลี่ยนสัญญาณการเผาไขมันในร่างกายได้แล้วค่ะ และเมื่อคุณกินถูกสี ดื่มถูกชนิดแล้ว ยังมีอีกหนึ่งสัญญาณที่ทรงพลังที่สุด ที่ไขมันในช่องท้องไม่สามารถต้านทานได้ นั่นคือการเคลื่อนไหวของร่างกายในระดับที่ถูกต้องค่ะ
จนถึงตอนนี้คุณอาจเริ่มเห็นแล้วว่า การลดไขมันในช่องท้องไม่ได้เริ่มจากการอดอาหารอย่างเดียว เพราะการกินอาหารมีผลต่อการลดน้ำหนักทั้งตัว แต่สำหรับไขมันในช่องท้อง งานวิจัยพบว่าสิ่งที่แม่นยำที่สุด คือการเคลื่อนไหวของร่างกายในระดับที่เหมาะสม หลายคนคิดว่าต้องวิ่งให้หนัก ต้องออกกำลังกายจนเหนื่อยแทบขาดใจ หรือไม่ก็ต้องยกเวทหนักๆ แต่ความจริงแล้วสำหรับไขมันในช่องท้อง วิธีเหล่านั้นอาจไม่จำเป็น และในบางกรณีอาจทำให้ระดับความเครียดในร่างกายสูงขึ้น จนเกิดผลตรงข้ามค่ะ
ถูกต้องครับ มีการวิเคราะห์งานวิจัยขนาดใหญ่ที่รวบรวมมากกว่า 100 การศึกษาพบว่า การออกกำลังกายมีผลต่อการลดไขมันในช่องท้องอย่างชัดเจน และมีการศึกษาหนึ่งที่น่าสนใจมาก ผู้เข้าร่วมออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยาน เพียง 45 นาทีต่อครั้ง แค่ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ระยะเวลาอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความหนักของการออกกำลังกาย พวกเขาออกกำลังกายที่ระดับประมาณ 75%ของความสามารถสูงสุดของร่างกาย หลังจากทำต่อเนื่องเป็นเวลาประมาณ 2 เดือน น้ำหนักตัวแทบไม่เปลี่ยน แต่ไขมันในช่องท้องลดลงเกือบครึ่งหนึ่ง และความไวต่ออินซูลินดีขึ้นอย่างชัดเจนครับ
นี่คือเหตุผลที่ดิฉันอยากให้คุณเลิกหมกมุ่นกับตัวเลขบนตาชั่งค่ะ เพราะบางครั้งร่างกายกำลังดีขึ้น แต่ตาชั่งไม่ขยับเลย สิ่งที่สำคัญกว่าคือสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าระดับ 75%นั้นอยู่ตรงไหน โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ คำตอบง่ายมากค่ะ ใช้สิ่งที่เรียกว่า Talk Test
หลักการคือ ถ้าคุณออกกำลังกายแล้ว สามารถร้องเพลงได้สบายๆ นั่นเบาเกินไป แต่ถ้าคุณหอบจนพูดไม่ได้เลย นั่นหนักเกินไป คุณต้องการจุดกึ่งกลาง ที่คุณยังพูดเป็นประโยคได้ แต่เริ่มรู้สึกหอบเล็กน้อย เหมือนเพิ่งเดินขึ้นบันไดหลายชั้น ระดับนี้แหละครับ คือจุดที่ร่างกายเผาไขมันในช่องท้องได้ดีที่สุด
มีอีกหนึ่งกับดักที่ดิฉันอยากเตือนค่ะ เมื่อคนอยากลดพุง สิ่งแรกที่มักทำคืออดอาหารอย่างรุนแรง กินน้อยมาก ทำ one meal a day แบบไม่เข้าใจ หรืออดหลายวันติดกัน ปัญหาคือร่างกายมีขีดจำกัดในการทนต่อการจำกัดพลังงาน เมื่อถึงจุดหนึ่ง ระบบเผาผลาญจะชะลอตัวเพื่อป้องกันตัวเอง ไขมันในช่องท้องจึงไม่ยอมลดลงง่ายๆ
ในทางตรงกันข้าม งานวิจัยจาก British Journal of Sports Medicine พบว่า การออกกำลังกายมีความสัมพันธ์กับการลดไขมันในช่องท้องแบบเพิ่มตามปริมาณ ยิ่งขยับมากยิ่งลดได้มาก และไม่พบจุดอิ่มตัวเหมือนการควบคุมอาหารครับ ดังนั้นกลยุทธ์ที่ถูกต้องคือ กินอาหารที่มีคุณภาพ เพื่อให้ร่างกายมีสารอาหารเพียงพอ ลด oxidative stress และใช้การเคลื่อนไหวที่เหมาะสม เพื่อสร้างสัญญาณเผาไขมัน
ไม่สำคัญว่าคุณจะเดิน ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ หรือเดินขึ้นเนิน สิ่งสำคัญคือคุณทำมันในระดับที่หัวใจเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย และทำได้อย่างสม่ำเสมอค่ะ ไขมันในช่องท้องอาจเป็นไขมันที่อันตราย แต่ร่างกายของคุณถูกออกแบบมาให้ฟื้นฟูตัวเองได้ ถ้าคุณส่งสัญญาณที่ถูกต้องให้มันค่ะ
ตอนนี้คุณเห็นภาพทั้งหมดแล้วนะคะ ไขมันในช่องท้องไม่ได้หายไปเพราะการอดอาหารอย่างทรมาน แต่มันลดลงเมื่อร่างกายได้รับสัญญาณที่ถูกต้อง สัญญาณจากสีของอาหาร สัญญาณจากเครื่องดื่มที่คุณเลือก และสัญญาณจากการเคลื่อนไหวที่พอดี คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดในวันเดียว ดิฉันอยากให้คุณเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้จริง ตั้งแต่มื้อถัดไป ลองเพิ่มผักที่มีสีเข้มสักอย่างหนึ่งในจานของคุณ ไม่ต้องเยอะ แค่ให้มีสี จากนั้นลองเปลี่ยนเครื่องดื่มหวานหรือกาแฟแก้วที่สองมาเป็นชาเขียวแบบไม่เติมน้ำตาล และที่สำคัญ ลองขยับร่างกายด้วยจังหวะที่คุณยังพูดเป็นประโยคได้ แต่เริ่มหายใจแรงขึ้นเล็กน้อย ทำซ้ำแบบนี้ให้สม่ำเสมอ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแข่งขันกับใคร แข่งขันกับเมื่อวานของตัวเองก็พอค่ะ ถ้าคุณเริ่มสังเกตว่าหน้าท้องค่อยๆ นิ่มลง พลังงานในร่างกายดีขึ้น หรือการนอนหลับดีขึ้น นั่นคือสัญญาณว่าร่างกายกำลังตอบสนอง และถ้าคุณอยากเข้าใจร่างกายของตัวเองมากขึ้น อย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้ เพราะเราจะค่อยๆ แกะกลไกสุขภาพไปด้วยกันอย่างเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ
ไขมันในช่องท้องอาจเป็นต้นตอของโรคเรื้อรังหลายอย่าง แต่ร่างกายมนุษย์มีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองสูงกว่าที่เราคิดมาก สิ่งที่มันต้องการไม่ใช่ความทรมาน แต่คือสัญญาณที่ถูกต้องในทุกๆวันค่ะ กินให้ถูกสี ดื่มให้ถูกชนิด และขยับให้ถูกจังหวะ ร่างกายจะจัดการไขมันในช่องท้องให้คุณเองค่ะ